กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวจิตคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้พ่อพี่น้องกะอ่ามื้อนี้ก็ถือโอกาสเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ถือโอกาสมาโอ้ลม <laughs> มานั่งโอ้ลมนำพ่อแม่พี่น้องนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย กะพอดีว่าตอนนี้นะบ่าวจิตนะอ่าอยู่ที่ บ้าน ลง ตะเบงเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็คือพาบ่าวตาเพิ่นมาเวียกหั้นแหละก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสซะเนาะพ่อพี่น้องก็ถือโอกาสมานั่งโอ้นั่งคุยนำอ่าพ่อแม่พี่น้องนี่แหละก็บ่ได้ถือว่า ก็บ่ได้ไปอันน่ะสัมภาษณ์นำมันน่ะบ่ตาดอกเนาะพ่อพี่น้องก็ถือโอกาสมาอ่านั่ง อ่าโอ้นั่งลมนำพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่จิตก็ได้ก็โดนๆเทื่อเนาะพ่อพี่น้องก็อ่าบ่ค่อยมีเวลาเนาะบ่ค่อยมีเวลาอ่ามานั่งโอ้ลมเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะมาเนาะพ่อพี่น้องกะมานำกันกับบ่าวต้าเพิ่นแล้วก็บ่าวแสนเพิ่นแน่พ่อพี่น้อง ก็พอดีว่าอ่าจากที่บ้านบ้านของเพิ่นก็ไกลเนาะพ่อพี่น้องบ้านของเพิ่นน่ะไกลแล้วก็มาสิให้บ่าวต้ามาผู้เดียวก็ <laughs> บ่อยากให้มาปานใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็เป็นห่วงว่าแล้วก็เป็นห่วงนำมานาการเดินทางนี่นะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ถือโอกาสเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิอ่า <laughs> ก็ซื้อกันนะ ซื้อขนมมากินเนาะพี่น้องเนาะก็ตอนตอนข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงน่ะกินแล้วพ่อพี่น้องกินแล้วกินแล้วก็ อ่ากินกับข้าวข้าวผัดเนาะข้าวผัดนี่แหละพี่น้องข้าวผัดอ่าผัดกะเพราหมูกรอบแต่ก็อ่าอยู่ในช่วงประมาณสิบโมงนี่แหละเพื่อมาตอนนี้ก็ อ่าก็สวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สวยแล้ว ก็ ตอนนี้ก็ประมาณอ่าโอ้สิเข้าสามสามโมงแล้วไปจักเนาะพ่อพี่น้อง ก็กินข้าวแต่เช้านะกินข้าวแต่เช้ากินข้าวเที่ยง แต่อ่ายังบ่ฮอดเที่ยงก็ยังกินข้าวซ้ำเนาะมันก็ได้ยากก็ได้ถือโอกาสอ่าซื้อขนมหยังเนาะพี่น้องเนาะนี่บ่จิตก็อ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ รู้จักแต่ว่า <laughs> รู้จักแต่ว่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะรู้จักแต่ว่าแซ่บอยู่เนาะ ก็มานั่งโอ้นั่งลมสิแหละเนาะพ่อพี่น้องก็ แต่เก่าก็แบบนี้แหละเนาะพ่อพี่น้องที่ว่าบางมื้อเนาะบางมื้อที่ว่าอ่าบ่จิตบ่ได้เอาคลิปลงเนาะก็บางคนอ่าพ่อแม่พี่น้องบางคนก็ว่าอ้าบ่ได้ไปถ่ายคลิปบ่เดี๋ยวนี้เนาะก็ไปซุมื้ออยู่พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ไปซุมื้ออยู่เนาะแต่ก็แบบว่าคือแบบนี้แหละบางมื้อก็อ่าเจ้าของก็บ่ได้ถ่ายนำก็มีพ่อพี่น้อง ก็พาหมู่มาพาหมู่มาเวียกที่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้บ่ได้อ่าถ่ายนำเขาเจ้าเนาะก็พาหมู่มา ก็ว่าสิไปอันน่ะเวียกเจ้าของผัดอ่าทางนี้บัดค่ำนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คนละทิศคนละทางเนาะ ก็เป็นจังไดเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็อยู่ดีมีเฮงอยู่บ่เนาะ ทักทายสบายดีคอมเมนต์ได้เด้อพ่อพี่น้องเด้อก็บ่ได้อันน่ะไลฟ์สดดอกเนาะพ่อพี่น้องกับบ่จิตก็อ่าบ่เคยเนาะ <laughs> บ่เคยได้สดนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ย่านแบบว่าบางคำเนาะบางคำที่ว่าบ่จิตอ่าเว้าอ่าบางทีอาจจะเป็นอ่าความรู้บ่อ่าเท่าถึงก็ย่านบ่จิตย่านแบบนี้นะพ่อพี่น้องก็ได้ถือเอาโอกาสแบบตัดเอานี่แหละเนาะ พุ่นแหละเดี๋ยวอ่าบ่จิตว่าเก่งก่อนเนาะบ่จิตว่าเก่งก่อนถึงอ่าได้สดเนาะได้สดได้ก็มาโอ้ลมกันแบบอ่าจะๆแล้วแหละก็ตอนนี้ก็ อ่านั่งนั่งอยู่ก็ประมาณสาม สามใกล้ฮอดเบิ่งสามโมงแน่เนาะพอพี่น้องเนาะเบิ่งโมงก่อนเด้อบ่จิตก็ได้ <laughs> เบิ่งโมงก่อนเนาะก็อยู่ในช่วงตอนอ่าค่ำๆในใดพอพี่น้องเอ้ย โอ้ย สิฮอด สิฮอดสี่โมงแล้วพอพี่น้อง ก็ สิฮอดสี่โมงแล้วเนาะ ก็มามานั่งมานั่งถามหมู่ <laughs> มานั่งอ่าถามหมู่ตามเคยเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่งกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็อยากก็อยากกินข้าวอยู่ได้พี่น้องเอ้ยก็อยากกินข้าวอยู่ก็กินน้ำบ่น้ำก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอ่าพ่อแม่พี่น้องได้ได้เด้อพี่น้องเด้อ กะขนมมันนี่เนาะ เจ้าของเนาะเจ้าของนะมักซื้อมักชื่อมักซื้อไปอาณาให้กับอาณาพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนเด็กน้อยแน่ อ่าตอนผู้เฒ่าแน่พ่อพี่น้อง <laughs> แต่ก็บ่ได้ค่อยกินแบบว่าจริงจังจริงจังเนาะพอมากินก็ ก็เซฟอยู่พี่น้องเอ้ยเซฟอยู่เซฟอยู่เนาะ ก็ผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กน้อยเด็กน้อยก็นุ่มนุ่มเขียวได้พี่น้องเอ้ยอ่อนเขียวเนาะแบบนี้แหละ ทางบ่ต้าเพิ่นก็เข้าไปหา อ่า ครอบครัวของอันน่ะเอ้ยน้อยนะพ่อพี่น้องอันที่ว่า พากันมาซื้อซื้อข้าวเนาะโอ้ยถิ่มไปนะ <laughs> โดยก็พากันมาซื้ออันน่ะข้าวให้อันน่ะกับไอ้เตียงตะกี้นะพ่อพี่น้องแบบว่า เอ่อเฮือนเฮือนของเราเพนะเอ้ยหน่อยเนี่ย มื้อนี้ก็มาสงสัยมีเวียกของเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่ต้าก็ได้ บ่จิกก็ได้พา พาเพิ่นมาเนาะบ่อยากให้เพิ่นมาผู้เดียวนะพ่อพี่น้อง กินน้ำบ่น้ำเนาะพ่อพี่น้องเนาะจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำได้หลายเนาะ ก็ถือเอาโอกาสนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยนั่งโอ้ลม เด่นน้ำเนาะ โอ้ยเดี๋ยวบ่จิตเว้าเก่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อจึงได้สดเนาะ <laughs> ก็มื้อนี้ก็อ่าไล่เสื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะไล่เสื้อใหม่ให้บ่แล้วว่าอีกเนาะก็เป็นเสื้อที่ว่า อันน่ะทั้งผู้ใหญ่ใจดีทั้งอันน่ะ บ่าวบุญบ้านป่านะพ่อพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นได้อันน่ะเฮ็ดเสื้อมาแจกกับทีมงานยูทูบเบอร์เนาะ <laughs> ก็เพิ่นไปว่าลัดทางเนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ก็ได้ลัดทางลัดทางมาตอนอยู่เฮือนเอ้ยบุญน่ะนะ ลัดทางมาลัดทางมาก็ แจกเสื้ออยู่หั่นเลย บ่จิตก็ นุ่งมาเลยบ่ทันได้ซักได้ซักหยังดอก <laughs> ก็บ่ได้นะ แบบว่าเออบ่ได้ก็นุ่งได้ก็คักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นจังไดพี่น้องก็เข้ากันอยู่บ่ <laughs> เข้ากันอยู่เนาะกะมักอยู่พี่น้องเลยก็มักสีดำเนาะก็มีนะ สองสีเนาะพ่อพี่น้องมีสีขาวแน่ โดยเลยก็คือว่าไหนพี่น้อง งามอยู่เนาะงามอยู่พี่น้องเลย ก็ต้องอ่ากราบขอบคุณขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีทั้งนะ อ่าทั้งบาบุญบ้านป่าน้ำพ่อพี่น้องเลย กิน ที่ว่า ผักส่งผักเชื่อเนาะผักเชื่อแบบว่า เอกลักษณ์เนาะพี่น้องเนาะ เอกลักษณ์นำบ่ได้กับทีมงานยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ กับมื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องกระทั่งวาต้าเพิ่นเนาะเพิ่นก็อันน่ะสงสัยอันน่ะนางเอกของเพิ่นบ่เนาะ <laughs> เพิ่นน่ะนะเบิ่งๆสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
คือหนู
เพิ่นน่ะนะพัดเนาะเพิ่นพัดมาเมื่อเช้านี้แต่บ่าวจิตก็บ่มีเวลากินเนาะพี่น้องเนาะเขาเอิ้นว่าพัดพัดมีวะพัดมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะก็คืออันนี้แหละก็คือน่ะบ่าวจิตน่ะมักมักเนาะพี่น้องเนาะอันนี้มักอยู่แบบนี้นะ มักอันน่ะขั่วมักพริก ขั่วมักพริกห่าวเนาะขั่วมักพริกห่าวแล้วก็ ทอดเนาะทอดมักพริกเนาะพี่น้องเนาะคุยกินกับกับกับปีเนาะบ่จิตก็สิลองกินเบิ่งเด้อทั้งว่าแสนเนาะบ่แสนเพิ่นก็กินแล้วยังแต่บ่จิตผู้เดียวเนาะพ่อพี่น้องยังบ่ทันได้กินนะเพราะว่า อ่า คนเวียกหลาย <laughs> เว้าลาวเนาะพ่อพี่น้องบ่อ่าตากับเบาแสนมันก็มีเวียกอยู่ ก็จะเป็นมีแบบนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะที่ว่าอ่ามักนะบ่จิตก็มักกินอยู่ เบิ่งกินวะ อืม แซ่บอยู่พี่น้อง ก็เป็นอ่าฝีมือ ของอาณาผู้สาวผู้สาวมอต้าเนาะ <laughs> ผู้สาวอาณาบาต้าเพิ่นนะนะพ่อพี่น้อง เบิ่งสิอาณาให้ ให้เฮ็ดหลายๆก่อนเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นมีเนาะก็บ่ได้ก็ นั่งเนาะนั่งถ่านะบาต้ามาพ่อพี่น้องนั่งถ่าบาต้ามาแล้วก็อ่าอยากกินข้าวน้ำเนาะอยากกินข้าวน้ำก็ได้ มานั่งโอ้ลมกันนี่นะพ่อพี่น้อง ออก ออกกันนะ บ่จิตออกมาจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะออกมาคู่มือพี่น้องเลย ออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะ แต่บางมื้อก็ อ่าบ่ได้ถ่ายก็มีเนาะก็คือพาพ่อแม่พี่น้องที่นะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็คือพาน่ะหมู่เนาะพาหมู่มาบางมื้อก็ได้ ก็ออกมาชมบรรยากาศอยู่ข้างนอกเนาะก็ดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะดีได้ที่ว่าได้ออกมาข้างนอกก็คือได้มาหานั่งโอ้ลมกันที่แหละเนาะพ่อพี่น้อง <laughs> แซ่บดีเนาะ ระยะทางมาแต่บ้านเขาเจ้าก็ไกลเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ไกลพอสมควรเนาะเบิ่ง คืออันนี้ก็จะเป็นอ่าวิวเนาะทิวทัศน์ แต่แบบนี้แซ่บกว่าเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนทำคนทำเขาเจ้าเบิ่งเดี๋ยวเขาเจ้าสิอันน่ะเสียใจเนาะบ่ย่องของเขาเนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิกินให้มันเบิดเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง บาต้าเพิ่ง ออกไป ไปว่าเวียกเนาะไปว่าเวียก บ่ติดมาบ่จิตบ่มีหยังเฮ็ดก็อ่าทำคลิปมา โอ้ลมนำพ่อแม่พี่น้องสิแหละ <laughs> ถือเอาโอกาสนี้กินขนมก่อน โอ้เพื่อสิมีโอกาสแบบนี้ก็บ่ได้ บ่ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็ลมๆเลยพี่น้องเอ้ยลมๆมื้อนี้น่ะแบบว่า หากบ่ได้ก็เลทอยู่แต่ว่าลมก็บ่ถือว่าก็บ่ฮ้อนปานใดเนาะพ่อพี่น้อง เสียงตู้เนาะ ระยะทางเนาะพ่อพี่น้องระยะทางทางนี้เนี่ย ไกลเนาะไกลพอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย หลายหมู่บ้านเนาะเพื่อสิมาฮอดนานาทางนี้ก็ ตอน บ่จิตก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยทางนานาบ้านนี่นะ พอได้ยินข่าวทางนานาเอ้ยน้อยเพิ่นนี่แหละ ก็เลยมาตามทางมาทุบทุบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอด อะไรตะกี้ก็ได้ ก็เลยโอ้มาฮอดพี่ก็เป็นบ้านเป็นเมืองเบิดเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางนี้ก็เนาะโอ้ ก็ว่าแล้วก็พัฒนาเนาะพัฒนาก็หลายบ้านหลายบ้านก็แตกต่างกันไปนะพ่อพี่น้องเนาะคือนะ การนั่นนะ ดำรงชีวิต <laughs> การทำมาหากินเนาะแต่ละบ้านก็บ่คือกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ หน่อยเทื่อพี่น้องเอ้ยหน่อยเทื่อเพื่อ สิได้ออกมาเฮ้ย <laughs> หน่อยเทื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ออกมานะนั่งเว้านะ สิได้น่ะบ่จิกก็สิว่านี่ <laughs> ก็สิว่าบ่อยากได้ชดนี่เนาะบางคำก็เว้าเว้าผิดแน่พี่น้องเอ้ย คักๆๆแซ่บเด้อแซ่บเด้อ โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็คือสิอ่าบัดนี้ก็คือสิได้ปิดกล้องนี่เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็คือสิได้ขอตัว <laughs> ปิดกล้องเนี่ยเนาะ ก็คือนะมามื้อนี้เนาะพี่น้องมามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังเนาะบ่ได้กันเนาะก็คือนะมาอ่านั่งถามบาวต้าเนาะนั่งถามบาวต้าคุยกับอ่าเขาเจ้านะพี่น้องนั่งถามบาวต้าคุยกับงานเนาะมื้อนี้ก็บัดนี้ก็ บ่ได้ถ่ายคลิปมานะนำเพิ่นดอกเนาะก็คือหลังจากที่ว่ามาเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่า มาแต่ช่วยเหลืออีกครอบครัวหนึงเนาะก็เลยพาอ่าบ่าวตาเพิ่นมาหมู่บ้านนี้เลยนะพอเดียวว่าอ่ามันใกล้กันเนาะพี่น้องมันใกล้กันนะ มันใกล้กันก็เลย พาบ่ตาเพิ่นมาก็มื้อนี้มาพอมาฮอดบ้าน พอมาฮอดบ้านก็ บ่ได้ไปนำเขาเจ้าก็ได้นั่งเนาะนั่งอยู่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้มีหยังเนาะก็คือนั่งท่าบ่ตาเพิ่นนะพ่อพี่น้อง เด้อเด้อ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็จังไดก็คือว่าแน่เนาะแต่ก็มีแต่ว่าขออาณาบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวอ่าปิดกล้องเนาะจังไดก็ต้องอากราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะจังไดก็เป็นกำลังใจให้บ่จิตคือเก่าเด้อพ่อพี่น้องเด้อท่านี้เนาะบ่จิตก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี